สุขภาพที่ดีเยี่ยม กาโน่ให้ชีวิตเปี่ยมสีสันกาโน่ให้เราอยู่อย่างครบครันกาโน่นั้นรักคุณรักคุณสวัสดีครับ ขอบคุณ ท่านผู้นำทุกระดับครับผมไพบูลย์ บุตรศิริ เนื่องด้วยที่ ได้ขึ้นมาพูดอย่างนี้เพราะว่าตัวผมเองได้มีโอกาสป่วย ครั้งหนึ่ง หลังจากรักษาตัวเองมานานหลายปี ก็ไม่ดีขึ้น เพราะว่า อาการสาหัส ป่วยเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้น ผมชอบกินเหล้าขาว ชอบดื่ม ชอบเพื่อนฝูงครับ คิดว่าตัวเองแข็งแรงเลยลืมดูแลสุขภาพตัวเอง หลังจากนั้น ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาสู่เมืองหลวง เพื่อนครับไม่มีเงินซื้อเหล้า ก็ เลยรวบรวมตังไปซื้อแอลกอฮอล์มาต้มกินเพื่อ อยากเมา หลังจากนั้นครับทานได้ประมาณเดือนครึ่ง เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กระเพาะเป็นแผลตลอดไป ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 รักษา โดยใช้ยาแผนปัจจุบันมาตลอด แต่ก็ไม่ดีขึ้น โรงพยาบาลไหนดังๆผมไปหมด เวลากลับบ้านทีผมเหมารถไปหารักษาหมอตามคลินิกครับ แต่ก็ไม่หาย หลังจากมี พี่ชาย ผู้มีพระคุณครับได้ทานหลินจือแล้วก็ โรคเขาหายเขาพยายามมาพูดกับผมเป็นปีครับ แต่ตัวผมเองไม่เชื่อ เพราะว่าผมคิดว่า ผมมีตังไปหาหมอ ช่วงนั้นผมยังทำธุรกิจไก่ย่างอยู่ หลังจากนั้นครับได้มีโอกาสมาฟังเหมือนกับ คุณหมอท่านบรรยาย ผมก็เลยถามว่า หลินจือช่วยผมได้ไหมทั้งที่ผมสารพัดโรคแล้ว ทั้งตับทั้ง กระเพาะทั้งไตไปหมดแล้วครับเพราะว่าผมทั้งดูดทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งอะไรทุกอย่าง คือของมีควันผมไม่เอาแต่ยากันยุงครับ การพนันผมไม่เอาตั้งแต่ขี่รถชนกัน ผมเอาทุกอย่างครับช่วงผมเป็นวัยรุ่น หลังจากนั้น ผม มาฟังการประชุมที่ตึกช้าง ก็มั่นใจ ก็เลยสมัคร ซื้อยากลับบ้านชุดใหญ่ชุดหนึ่ง ไปทานดู ใช้เวลาประมาณ3 ชุด โรคกระเพาะเหมือนปิดทิ้งเลยครับ แต่ คิดว่าหายแล้ว ผมได้จากผ้าป่าไปที่101บ้านแฟนผมมีแฟนแล้วนะครับ มีครอบครัวแล้ว หลังจากนั้นกลับ จากผ้าป่า รถชนต้นไม้ครับ มาด้วยกัน10ชีวิตตาย2ผม อาการสาหัส รวมทั้งครอบครัว เป็นเดือนนะครับแฟนผมจำหน้ากันไม่ได้ ทั้งลูกสาวทั้งลูกชาย แม้กระทั่งงานศพคนที่ไปด้วยกันยังไม่ได้ไปเลยผมรักษาตัวเองมาเป็นเดือนครับ ก็เลยพอลูกจะไปโรงเรียนได้ก็เลยกลับมากรุงเทพก็เลยย้ายจากโรงพยาบาล กรุงเทพจุลิเวช101เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลสินแพทย์ ก็พี่ชายคนเดิมครับ ได้นำเอาหลินจือ3กษัตริย์ ไปให้น้องชาย ผมทานหลินจือได้ประมาณเดือนหนึ่งก็8 วัน ทั้งที่ผมผ่าตัดหมด190,000ในคอยังยัดเหล็กอยู่เลย ปัจจุบันผมยังไม่ออกเลย เพราะว่าชีวิตใหม่ผมได้ขึ้นมาเพราะหลินจือ ถ้าผมไม่ผ่าตัดนอนตลอดชีวิตแต่ไม่ตาย หลังจากผ่าตัด เดินได้แต่ 50-50 ที่จะกลับมาปกติหลังจากได้ใช้หลินจือประมาณเดือนกับ8 วัน ร่างกายผมเริ่มดีขึ้นแขน ที่มันหลับไปมันยิงเข้าอย่างนี้ รู้สึกว่ามันดีขึ้น ผมก็ช่วยตัวเองผมบอกว่าผมตายไม่ได้ครับผมตื่นเช้ามาผมตายไม่ได้ผมตายไม่ได้เพราะว่าครอบครัวผมเพิ่งจะสร้างมา หลังจากนั้นครับมีความมั่นใจ ตัวเองป่วยครอบครัวป่วยก็เลยมาฟัง ตอนที่บริษัทเราย้ายไปที่ตึกใหม่ วันไหน หดหู่กับชีวิตผมก็จะนั่งรถเมล์ มานั่งฟังคนนั้นพูดคนนี้พูดก็เลยมีความมั่นใจกลับไปถึงบ้าน แฟนด่าครับ แฟนบอกว่าจะไปพูดกับเขาทำไม เดี๋ยวเขาก็เบื่อหน้าหรอก คือผมมาฟังข้อมูลแล้วผมมั่นใจพูดไปพูดมา เกิดมีลูกทีมครับเกิดมีคนเขาอาจจะสงสารก็ไม่รู้ สมัครต่อหลังจากนั้นครับพูดไปพูดมา ได้ขึ้นตำแหน่งดี พอขึ้นตำแหน่งดีประมาณ 2-3 เดือนผมมั่นใจครับได้นำหลินจือกลับไปบ้านเกิดตอนนั้น เขาเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นญาติผมลงสมัครผมก็เลยนำหลินจือไป5ชุดใหญ่ หลังจากนั้น5ชุดใหญ่ได้ขายไป4ชุด กลับมากรุงเทพชุดหนึ่งแล้วมีลูกค้าโทรสั่งอีก เขาบอกว่า เอายามาด้วยเขาเป็นเบาหวานกันเยอะผมก็ได้ขายหลังจากนั้นครับปี50ก็เริ่มเลยครับ เริ่มบอกต่อครับ ครั้งแรกไป พักอยู่บ้านแม่ตัวเองครับพี่สาว เขาปวดขามากเขาซื้อยากับผมเพราะความเกรงใจหลังจากนั้นครับพี่สาวช่วย พาผมไปพูดกับคนนั้นคนนี้ก็เลยเกิดธุรกิจครับ ตั้งแต่ปี 50 ทำไปทำมาครับเกิดมีเครือข่ายครับผมมั่นใจครับ ก็เลยขึ้นตำแหน่ง RD มีโบนัสเข้ามา 16,000 ครับ หลังจากนั้นมั่นใจครับก็เลยบอกต่อมาเรื่อยๆจนถึงปี ที่แล้วครับ ปี 2552 ครับประสบผลสำเร็จขึ้นตำแหน่ง DD ครับ ทุกวันนี้ ทำงานหลินจือ ทำเหมือนงานประจำครับ ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นไก่ย่างก็หยุดครับ ครอบครัวทำหลินจือ มาโดยตลอด วิธีการทำผมทำแบบง่ายๆครับ ทำเหมือนกับงานประจำตื่นขึ้นมาต้องมีคะแนนให้ตัวเอง ช่วยลูกทีมให้มีโบนัสช่วยลูกทีมให้มีเครือข่าย ถ้าคนไหนมีเครือข่ายไว้ครอบครองเหมือนกับมีเงินสำรองใช้จ่ายในครอบครัวครับผม ก็ได้บอกต่อ จนปัจจุบันนี้ ก็ทำไม่หยุด ถ้าคนไหนซื้อกินอย่างเดียวผมพูดประจำครับ ไม่เกิน3 เดือน ถ้าไม่มีเครือข่าย ถ้าไม่มีใครกินด้วย ประมาณ3 ชุดใหญ่ครับเลิกกินครับชุดที่4ท่านไปขายเลยไม่ยอมกินครับเขาบอกว่าเขาหายแล้วแต่ถ้าคนไหน เป็นผู้นำขึ้นตำแหน่งดี มีโบนัสที่ 4-5 พันกินตลอดครับ คนที่ได้กินตลอดแล้วท่านก็อย่าลืมตลาดครับผมทำตลาดทุกวัน ไปครับช่วยลูกทีมครับ เดินครับ ผมทำเหมือนทำงานประจำครับปัจจุบันนี้ผมยังทำอาทิตย์ที่แล้วผมก็ไปถึง ฝั่งโขงครับ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมทำไมผมถึงไปเพราะว่าลูกค้าต้องการ ผมจะไปทุกที่ ที่ ผู้นำต้องการผมอยากจะไปพูดช่วยครับ สุดท้าย ผม และครอบครัว ได้มีสุขภาพดี ปัญหาเรื่องสุขภาพที่เจ็บป่วยทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มั่นใจครับ ผมอยากจะบอกทุกท่านถ้าทุกท่าน อยากสำเร็จไว ท่านจงขายหน้าตัวเองให้ได้ครับอย่าไปขายคนอื่นครับขายหน้าตัวเองให้มันกินก่อนถ้ามันกินเมื่อไหร่มันจะบอกเองครับ ส่วนมากเรายังไม่กินเราเจอของดีไปบอกต่อครับเขาตีกลับเลยนะครับ ที่คุณมาแนะนำให้ผมกิน คุณกินหรือยังเขาถามเลยนะครับ แต่เทคนิคของลูกทีมผมเขามีเทคนิค เขาบอกว่าทำไมคนขายถึงหน้าดำ เขาวิ่งส่งของ ขายดีมากเลยเขาพูดอย่างนี้เลย หน้าผู้ขายถึงดำเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับ ที่ต่างจังหวัดครับ